ฮึคือดังอีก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 อยู่
หนูหยัง
ฮึฮึ
คือหยังอยู่ในมันนี่คือบ่ตายนี่
เอาเอาเอา เอา เอาเอา สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆเด้อครับผมสวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนครับผม
สวัสดีครับ
พานหำครับ
พยายามกลับกันครับมื้อนี้
มันนี้ออกมาหาอยู่หากินคือเก่าครับพี่น้องมันนี้ โอ้บ่ได้ออกโดนแล้วครับ ใส่บ่วงหนูก็บ่ค่อยอยากถือแล้วครับรอบบ้านนี่หนูมัน เดินทั่วทีบแล้วครับ บ่ค่อยไปน้ำห้อยปานใดโดนๆได้เทื่อนึง แต่มื้อนี้พานหำเพิ่นใส่กับครับ
กับเล็กไว้
กับเหล็ก
ทิศหลังนี่ละ
สิบหลังครับ แต่ก่อนหั่นกับเหล็กก็พอได้ปิ้งอยู่ได้ครับแต่ว่าหนูเป็นหนูทองขาวครับ
บ่ใหญ่จะหนูทองขาว
หนูบ่ใหญ่ส่วนมาก เอามาลุ้นกับน้ำพานหำเด้อ
ห้อยหนูอยู่ป่าไม่ได้หลับ
โอ้ไฟไหม้เบิดแล้วตัวแถวนี้ หนูบ่โฮมกันเป็นหยังบ่ หนูพุกส่วนมากอะสิไป อ้อยงิ่งนะครับยังได้กิน กองเขาบ้านเฮาก็ว่ากองแกบกองเขา โอ้ม่วนครับไปหาหนูยามมื้อคืน ทีมงานหลายๆคนสี่ห้าคน หนาวๆบาด แต่ว่าอากาศช่วงนี้ก็เริ่ม เศร้าหนาวจังหน่อยครับช่วงบางยานี่โอ้หนาวคักอยู่ครับพี่น้อง ใส่เบ็ดก็บ่ถืก ช่วงบางยาไปใส่อยู่ครับเบ็ดสองมือบ่ถืกครับ เอามาลุ้นกับน้ำพันหำเด้อ มีพอได้ปิ้งให้บ่ เอามาลุ้นหลังแรกเหมือนกันอ้าพี่น้องบาด เป็นจังได โอ้โอ้ เป็นปองตัวนี้ไหม โอ้ยหนามมันจะหลาบไหมอือ ไม่ใช่รองเท้าบูทซ้ำมือนี่ ใช่ละ ลันบ่
ลั่นจุบ่ถือบ่ล่ะ
หึ
บ่ถือ
โอ้เป็นกับอันนี้ตัวนี้ เขาเอิ้นกับอีหยังตัวนี้
กลับหยังบ่เพิ่นน้อง
พี่น้องเขาเอิ้นกับอีหยังนอน กับพึ่งวงกลมนี่บักลันตับ
โอ้ลั่นอยู่บ่ถือพี่น้อง
โอ้โอ้เพิ่นเอาเงี้ยหอยตัวนี้ครับ
หอยใส่
เงี้ยหอยเพิ่นว่าสิอาศัยหนูพุก เจอหนูพุกกินหอยโอ้แต่ว่าลันบ่ถือ พลาดหลังแรก
อาบแล้ว
โอ้ยน้ำมันจะหลาบของขาบัด ออกห้อนขาวืดวืด ยังเย็นเย็นอยู่บัด ช่วงนี้บ่มีลมครับแต่เมื่อก่อนนั่นโอ้ยลมหนาว ช่วงนี้เป็นเย็นหมอกครับ ตอนนี้ก็ ใกล้สิเจ็ดโมงแล้วครับพี่น้องยังบ่ได้
ยังเศร้าอยู่เนาะ
เห็นขีตะเวนขึ้นอยู่ บางคนที่คิดว่ามันเศร้าๆบ่แม่นนะครับใกล้สิเจ็ดโมงแล้วตอนนี้
มันดอกคือไงคือไงพ่อ
หลังสองครับ
หลังสองบ่อดีด
เป็นจัง อืม
บ่อลัน
จงบ่คือแล้วสินะ สองหลังยังบ่ได้หมานอยู่
กินห้ำอยู่ เอาห้ำอ้อยน้ำ
โอ้อัน อันนี้เงียห้ำบ่นี่
ไปห้ำอ้อยน้ำ
ทั้งห้ำทั้งหอยบ่ น้องนี่เด้บ่มีปลาไหลเด้อนี่เห็นไหม
เป็นตะมี่อยู่เด้ มีไก่ห้อยเขาเอาลายถึง
อืม น้ำมันยังหลายอยู่ตัวนี่ แต่ว่าปลาคือสิบ่มีปานใดเนาะบ่มีเสียงบ่อนเสียงดิน โอ้หลังสองก็บ่ถือพี่น้องเอ้าไปลุ้นหลังต่อไปเลยครับบาดนี้
ที่ ไอ้ปลาหยาค่านี่วะหลังนึง จับของบ่ได้ค่อยได้ไม้ดอก เอ้าคือดิ้น
ฮึคือดังอีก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 อยู่
หนูหยัง
ฮึฮึ
คือหยังได้มันนอนคือบ่ตายนี่
เอาเอาเอา เอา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 คือจะเอาถือยังไงคือบ่ตาย
เอาห้องกระถือกบ่ คือบ่ตาย
เอาถือคออยู่เด้ เอาเอา
จับบ่แข็งบ่
โอ้ย ถึงหนูพุงก็ไม่ได้กินแล้วนี่เนาะมันก็ดึง ลูดออกเลยแล้วนี่
แกะตายมาเบิ่งก่อน
อืม ได้แล้วครับ แต้มแรกมาแล้ว
มันห้องกระถือกบ่
เอามันคือพากลับเรียนได้ เดี๋ยวว่ากลับอันนี้มันสิตายเลย
ห้ามตายข้ามหม่องแล้วเนาะ
โอ้คัน คันบ้อนอันนั้นมันก็พาไปหลุดแล้วนี่เนาะ เอาบาดใส่เบิ่งกันพี่น้องบาด เอาโอ้หนูต้องขาวไง
โอ้ ตัวใหญ่
โอ้ตัวใหญ่ซ้ำหนูพุกรุ่นนี่ตัว
ห้องกระถือกติ
โอ้ เอาเอาบาดนี่มาแล้วแต้มแรกมาแล้วเอาเอาเอาโอ้ผสมพ่อมาถึงหนูพุกไม่ได้กิน เนาะ นั่น
คือ
พานหามจัดแล้วบาด
คือเข่าข้ออยู่เนาะ
อืม
เดี๋ยวเอาหนูก่อนไป หนูกระถือกว่าจักมัน
โอ้ได้ปิ้งแล้ว อยู่ไกลกันอีกบ่หลังหนึ่งบาท
โอ้และรอหิมน้อง
โอ้ไกลอยู่ พุ่นครับหิมน้องครับพุ่นเนี้ยไกลเติบอยู่เดี๋ยวยังย่างลงไปยังเป็นรุ่นพุ่นครับบาท หลังที่สี่ครับ เพิ่งสิได้ตัวแรกเอ้าเหลือหกหลังบาท โอ้ยหุ่นพญาท่า ยามมันปลาอยู่ในหนองหุ่นยามดัง มามาหอดหิมหนองเลยพี่น้อง
แล้วครับ
ถึกแล้วพานหำว่ะ นี่ แต้มสองครับ
มันของขาว
ต้องขาวอีกแล้วโอ้
โอ้ทำใบตัว
ยบักคำบายเลย นี่ครับพี่น้อง นี่นี่นี่ โอ้พานหำเรื่องหนูนี่ไว้ใจได้ครับ บ่ขาดแรงขาดง่ายอยู่
สองแต้มแล้ว
แต่ว่าหนูพุกนี่สิบ่ค่อยได้กินครับใส่กับพวกแถวนี้ฉลาดเด้หนู คือพ่อตอนขึ้นไปทางเหนือครับไปใส่บ่วงโอ้ถือดีคักทางหุ่น
ก็คิวของน้องเลย
โอ้ปลากระบ่อนดีเด้เนาะคือบ่กินเบ็ดเฮาหึ โอ้แถวนี้ปลาบ่อนปลาจักเส้นนี่
ว่าหลัง
ปลาเจ็ดแปดเส้นเหมือนเด้ โอ้อันนั้นมันถือหรือบ่เลี้ยวเข้าไปนั่น โอ้เงากล้วย โอ้ยเดี๋ยวเห็นหากกล้วยโอ้หัวมันมันมากินหัวมันตัวนั้นไหม
หัวมัน
โอ้บ่ถือครับ
กินห้าม บ่ดึง
ปลาอย่างก็ขึ้นเป็นหมู่ปลากลุ่มว่
กินหอย
โอ้ยบรรยากาศหนองยามเช้า มันพญาท่าบ่นั่นยามด่างอยู่ แม่นนี่เด้เนาะโอ้นกอันนั้น ว่าแตะปลาบ่อนว่าแม่นตัวนกแอ่นตัวนี้
เข้าไป
นกแอ่นลมเนาะ
นกมันเสียวกินแม่ง
อืม
ใส่ใส่เงามัน
ใส่แต่งของมันอยู่ช่วงสิอยู่ใกล้ๆกันครับ
ถือแล้วเนาะ
ใช่ล่ะ คือบ่เห็นกลับ
ดีดอยู่ห้อง
หือ ลันอยู่บ่ถืออีก
คือบ่ถือ
ห่วยห่วยไกลแล้วเด้บาดกลับเรือจากหลังเรือสามหลังเด้บาด
ขวดเอาอยู่
หอยมา หนูคนก็จูด น้ำให้หน้าเผาเฟืองเผาหยังแหน่มันก็เริ่ม อึดหม้องหากินครับมันก็ไปทั่วทีปจักหน่อยครับ บ่แล่นน้ำคลองน้ำคูปานใดเด้ โอ้เฮยท่าเรายามดังแล้วเดี๋ยวไปขายซุมื้อเด้เราใส่ดัง
สองสี่หก เจ็ด
เจ็ดยังสาม
อันนี้ก็บ่เห็นนะ
อืมบ่เห็นกลับครับบาด มันคนเอาบ่
โอ้มีหยังมากิน
โอ้กัด โอ้ยเหลือแต่หัวกับใส่ โอ้ใส่เฮีย ครับ
หนูใหญ่มากัดมันบ่
ตอนเพิ่นดินที่แรกอาจหนูใหญ่สิมากัดเนาะ นี่ตัวน้อยครับอันนี้ โอ้ตัวนี้ เอาบ่ได้แล้วว่ะหนูกัดกินหมดแล้ว
ได้ทิ่มแล้วตัวนี้
แต่ว่ากินแต่หนูห้อยหนูผูกเลยเนาะ ยังว่ากัดกินมันเนาะ หมันบ่พ่อใหญ่ หมันบ่ ถึกน้อยๆโอ้ย
สามสี่
พอแล้วง่ายที่เพิ่นว่า โอ้เซียนป่าว่าพอแล้วง่าย ยามกลับ เป็นท่าเพิ่นว่าด่างเพิ่นก็บ่ค่อยถือครับมื้อนี้ พอแล้วง่าย เหลือสองหลังบ่ครับ เอาไปลุ้นกันเด้อครับบาด โอ้พาถามว่าถืออีกอยู่ครับหลังนี่ โอ้ธรรมดาก็สิได้สามแต้มนะตัวนั้นตัวน้อยจักเอียงมากัดมันครับ ฮึบ โอ้ย
หน่อย
ลูกหนูลูกหนูหนูทองขาว รุ่นเนี่ยรุ่นกวนกองเขาได้ดีตัวนี้ไหม
รุ่นขี้ดื้อ
รุ่นขี้ดื้อครับ
ลิ้นแลดรุ่นลิ้นแลด
<laughs> โอ้เหลือหลังสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ ได้เป็นได้สามแต้มธรรมดาสี่สี่แต้มเนาะ
สอง
โอ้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  เซ
สี่เก้า
หลังหนึ่งอยู่ไสมา
หลังหนึ่งใดเนาะบัดนี้คือ
อืมพานหำลืมกลับครับบาด แถวข้างน้องได้ใช่บ่
อืม
แถวนี้เด้บ่ได้ใส่บ่
มันเบิ่ง มันขึ้นคือครบอยู่
เมื่อคืนก็มาเบิ่งบ่
บ่นอนคิด
นอนคิด
นอนคิดหม่องใส่
เอาเดี๋ยวยังหากลับหลังหนึ่งก่อนเด้อครับ ลงหมองละบาด
ขวดกินก็ของบ่ถืออ่ะครบแล้วครับ
โอ้นี่ครับจื้อ จื้อได้แล้วครับบาน บ่ถือครับย่างไก่ <laughs> วันนี้ได้จักโตละสามโตครับ
สามตัวคือ
โอ้ตัวนี้ใหญ่อยู่นี่นี่ ขาวหำใบ
พอดีได้ปิ้งง่าย
นี่ น้อยน้อยเฮ้ย
ตัวหนึ่ง
พอดีได้ปิ้งครับ นี่ตัวนี้ก็ไข่แน่อยู่
ได้สามตัวครับ
นี่ครับผลงานพันหำครับผม
สี่ตัวละตัวหนึ่งได้ทิมซะ
<laughs> ตัวหนึ่งน้อยๆซูซีตัวนี้เนาะแต่ว่ามีแนวกัดมันเนาะ
ห้อย ห้อยหนูใหญ่กัดคือ ห้อยหนูใหญ่แห่น
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องสุหมองสุบอนในเด้อครับผมมื้อนี้ออกมายามกับน้ำพานหำครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับผม
ได้สามตัว มนตรีน้อยร้อยโลกับพานหำหาอยู่หากินคือเก่าล่ะครับ
ครับ ครับบางมือกลับไปบางมือก็บ่ไปครับช่วงนี้ออกบ่ได้ซุมือครับหนาวจัดช่วงบางยาน ครับ
เพิ่งก็
เดี๋ยวยังพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับผม
หายากจังหน่อย ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปขึ้นเมือง โอ้นี่กลับเขาจะเอื้อนว่ากลับอีหยังหรอกนี่มันจะเอื้อนแต่แต่กลับคือบักเครื่องวงกลมมัน
ครับยัง ครับวงกลมกับพระอาทิตย์ป่ะ
<laughs> พระอาทิตย์มันเป็นอัน
พระอาทิตย์เครื่องเสี้ยววะ
มันเป็นอันกลับอันนั้น
ยัง มันกลับเล็บหมาบ่มันเดินแม่น
พุ่นพญาท่าขึ้นเมื่อแล้วบ่า
พอจักซื้อมัน เอาเตอเฮิดกลับเล็กก็หลด
เราว่าพ่อได้กินปลาก็ได้ โอ้น้องกิเลียนกับบรรยากาศนิ่งๆน้ำคือนวมนวมอยู่ผู้ใดเฮ็ดหยังอยู่ บาด